对呀。 Thank mm -hmm. you. 爷爷。 拜拜，哥。<Bye. S 2> <Bye. S 1> ที่เลวว่าเอพาเป็นที่เส้นที่ยามเช็คห้องเล่ชองแทคบุญที่อย